อนนี้รู้สึกอิ่ม,มใจมากที่หลังจากที่เราคอยมาสิบปีครับกับการที่ได้เปิดตัวออกมาในวันนั้นที่ก็ไม่รู้ว่าวันนี้มันจะเป็นยังไงแต่ก็รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ต้องทาแล้วโอ๊ตก็บอกเองว่าถ้าเราออกมาเปิดตัวแล้วมันจะทําให้แม้กระทั่งแม้กระทั่งความคิดที่ว่ากฎหมายของสมรสเทียมมันจะเกิดขึ้นได้และพอวันนี้มันเป็นเป็นอย่างที่เห็นนะครับแล้วก็มายืนอยู่ตรงนี้มันก็ มันเหมือนกับว่าเราเกิดมาเป็นไทยเป็นเกย์แล้วเราก็ทําหน้าที่ของตัวเองในในตำแหน่งนี้ครับให้ดีที่สุดวันนี้ก็รู้สึกเหมือนกับเออมันมัน,ม,น,ม,นมันได้มีโอกาสก้าวไปอีกขั้นหนึ่งของชีวิตมันไม่ใช่แค่คู่เราแต่ว่ามันเป็นการเปิดโอกาสให้ทุกๆคนสามารถแสดงถึงความรักได้มันอิ่มมันอิ่มอ,อกอิ่มใจมากที่สุดในชีวิตเลยครับมากที่สุดในชีวิต มองไปรอบห้องแล้วก็เลยรู้สึกเลยว่ารู้สึกถึงความโชคดีครับว่าเราโชคดีแค่ไหนที่ที่มีคนที่รักมียิ่งครอบครัวที่มาอยู่กับเราแล้วก็อย่างคุณพ่อมาพูดแบบน,นี้ผมก็ปกติคุณพ่อก็ไม่ใช่คนพูดเยอะก็เลยเออดีใจครับที่ที่ดินได้เข้าใจว่าผู้ใหญ่คิดยังไงแล้วก็เราก็เห็นว่าจริงๆคนที่มองเป็นผู้ใหญ่คนเขาก็สามารถที่จะมีมุมมองใหม่ๆได้ได้นะครับพอเขาเจอ เจอเรื่องที่เขาคงเมื่อก่อนก็อาจจะไม่ได้เข้าใจแต่ว่าผมคิดว่าแบบที่คุณพ่อพูดว่ามันก็น่าจะเป็นเรื่องที่สังคมน่าจะเข้าใจมากขึ้นเรื่อยๆครับตกใจนะเพราะว่าไม่เคยรู้ว่าพ่อรู้สึกยังไงเพราะว่าตอนที่เราคบกันก็ไม่ได้ถามพ่อครับและแม้กระทั่งวันนี้ก็บอกพ่อว่าเออพ่อพูดหน่อยนะก็ไม่รู้พ่อจะพูดอะไรครับเพราะพ่อไม่เคยออกความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่อง การเป็นอย่างนี้ครับ LGBT q พ่อไม่เคยพูดเลยแล้วเมื่อกี้พอพ่อพูดแล้วเราก็คือน้ําตาคือการน้ําตาไว้ไม่อยู่เพราะว่าพ่อเข้าใจมากแล้วเราก็คิดว่าเราเราเราโชคดีมากความสขของการแต่งงานสิบปีแล้วสรับวันนี้เป็นยังไงบ้างคะวันนี้มันเหมือนเราได้อยู่ในที่สว่างแล้วเราได้ประกาศให้ทุกคนรู้แล้วการที่ ทุกคนรับรู้แล้วรอยยิ้มที่ได้กลับคืนมามันมันเป็นพลังที่มหาศาลมากครับมันไม่ใช่คือพออยู่เป็นกลุ่มเล็กๆมันก็จะเป็นอะไรที่เหมือนเราเป็นความลับที่เราเราต้องปกป้องไว้แต่พอมันไม่ใช่แล้วมันเป็นมันเป็นอีกพลังงานหนึ่งเลยครับมันเป็นอีกพลังนึงเลยที่เราได้แชร์แล้วเราได้พยายามที่จะขับเคลื่อนเรื่องนี้ต่อขับเคลื่อนเรื่องนี้ต่อไปอะ วันนี้รู้สึกว่าเราเป็นเรา100%เนะครับมันไม่มีการหลบซ่อนไม่มีความรู้สึกว่าเราผิดไหมมันคือสมบูรณ์แบบมากแล้วมันฟรีมากมันสบายมากแล้วคนที่เรารักทุกคนมาอยู่ตรงนี้แต่ถ้าวันนั้นมันก็มีแค่เพื่อนๆวันนั้นเราก็แสดงให้เห็นว่าเรารักกันมากเนาะตรงวันนี้มันความรักมันได้กระจายตัวออกไปแล้วก็ก็รู้สึกรู้สึกดีใจมากครับที่ครอบครัว ครอบครัวได้มีโอกาสมามีส่วนด้ผมไม่เคยเห็นเขาตื่นเต้นนะครับวันนี้ <laughs> เป็นหนแรกที่ตื่นเต้นผู้ไม่รู้เรื่องเนี่ยเป็นผลแรกเลย <c oughs> ตอนที่ตอนที่พูดสปีชม,มันเข <c oughs> าไม่ได้ก็แบบทำเนียมกันงานมีคำมั่นสัญญาให้กันรมีไหมเรามีไว้ทั้งคู่เรามีไหมจริงๆเราเราเรา,เราคุยกันเรื่องนี้ว่าเราเคยมีคำมั่นสัญญาตอนที่เราเราเราแรกคำมั่นสัญญากันเมื่อเมื่อสิบปีที่แล้วในที่งานที่ภูเก็ตแลละครับเราก็ยังยึดคำคำมั่นเดิมนั้นอยู่ครับในวันนั้นคือคุยกันว่า ผยาวเลยครับยาวเลยครับมันห้านาทีอะฉันจะนู่นฉันจะนี่ฉันจะนั่นถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ก็สรุปก็คือเราเราก็คือเราจะยอมรับและดูแลในการละกันไม่ว่าทุกอย่างมันจะเป็นยังไงเนาเรารู้ว่าเราเลือกคนนี้แล้วเราจบที่คนนี้แล้วแล้วเราก็ต้องจับมือไปด้วยกัน เพราะว่าไม่มีน้ําบ่อหน้าแล้วแล้วเราก็จะอยู่ที่บ่อนี้แล้วก็มีความสุขในวันนี้ด้วยกันแล้วถ้าเกิดว่าเจอทุกเจอเจอสุสขเจออะไรก็ตามถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เราจะได้แบ่งปันไปด้วยกันครับนั่นคือคำสัญญาที่มีให้กับกันในวันนั้นแล้ววันนี้ก็ยังเหมือนเดิมใช่ไหมครับที่รักใช่ครับความความรู้สึกที่จดทะเบียนสมบรสเมื่อกี้ค่ะรู้สึกเป็นไะ เอาจริงว่าวิววิวนิดนึงคืออยู่กันมาจริงๆก็คบกันมาสิบปดปีแล้วครับแล้วก็ตั้งแต่งานแต่งก็สิบปีแล้วแต่พอเออมันมันมันใช่คือวมนก่อนก่อนนั้นเพื่อนอมมันนี่จริงแล้วนะเมื่อกี้พี่แม่ก็บอกนี่เอาจริงแล้วนะเพราะว่าตอนที่แต่งงานก็ไม่คิดว่าจะไม่ต้องมันไม่ต้องจดนะครับในวันนั้นนะครับไม่ไม่เห็นไม่เห็นนี้เลยเราก็อยู่ได้ครับแต่พอเราได้เจอ หลายๆเรื่องที่เขามาใช้ใเรา<ม>ฟังเช่นลูกคนหนึ่งตอนนี้ยังนอนอยู่โรงพยาบาลเพราะว่าแฟนเขาแบบบอกว่าเอาเป็นว่าเขาตกลงกันว่าเขาจะเขาจะไปแต่แม่ก็มาห้ามว่าว่าไม่ไม่อยากให้ลูกไปตอนนี้ก็ยังนอนอยู่โรงพยาบานลนะครับก,ก็ได้แหละทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยกฎหมายนี้มันสาคัญมากเลยครับ<ม>ที่คุณสามารถ<ม>ตัดสินใจแท้กันได้ในการดูแลกันและกันและโดยเฉพาะตอนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศแล้วผมป่วยแล้วหมอต้องการจะจัดการกับผ่าตัดอย่างนี้ดีกว่าแล้วเขาก็ถามคุณเป็นใคร ก็บอกว่าเนี่ยเป็นแฟนเพครอบครัวเท่านั้นถึงจะตัดสินได้วันนั้นเราก็เลยเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสําคัญก็ถามว่ารู้สึกยังไงก็รู้สึกว่าเออมันสมบูรณ์แบบจริงๆว่าเราสามารถราไม่เราไม่มีความกัง,งวลอีกต่อไปแล้วหลังจากนี้ครับว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นอะไรเราสามารถตัดสินใจแทนกันได้ัครบ,ครบ ใช่ครับเพราะว่าที่ผ่านมาสิบกว่าปีมันเป็นแค่อยู่ในหัวว่ามันก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่สุดท้ายแล้วมันมีแน่นอนชีวิตนี้มันไม่มีอะไรแน่นอนแล้ววันนี้มันมีความการันตีแล้วมันขนลุกตรงที่ว่าไอ้สิ่งที่เราไม่คิดว่ามันเป็นไปได้มันเป็นไปได้แล้วมันเป็นไปได้กับประเทศนีเป็นไปได้กับทุกๆคู่แล้ววันนี้เรามาจดเองเพราะวันนั้นวันที่ยี่สบสามเราก็เห็นข่าวของหลายๆลยคนแล้วก็แบบดีใจทนทุกคนไม่ได้รู้สึกว่ามันจะมันจะหวิวหวิวมันจะแบบมันจะมันจะสั่นเนาะแต่พอว ชีวิตนี้เราได้แต่งงานจริงๆแบบคนอื่นแบบที่รักไม่เคยคิดว่าจะได้ใช่้มีวันนี้ใช่ครับนื้อถายเอ่อนามสกุลนี่คือจะเปลี่ยนหรือว่าใช้ของตัวเองหรืออะไไหคะัเอ่อยังจะคุยกันเรงนี้ว่าเราก็ยังใช้ของตัวเองเนาะครับใช่ใช้ไม่ได้เปลี่ยนครับครับก็ก็เชื่อว่าต่างคนก็แฮปปี้กับกับนามสกุลที่ตัวเองมีแล้วก็เห็นหลายคู่รักชายหญิงก็ ตัดสินใจว่าจะใช้นามสกุลของตัวเองก็แต่ไม่แน่ครับวันนั้นก็อาจจะอีกไม่กี่ปีอาจจะอยากเปลี่ยนเป็นนามสกุลเขาและอีกปี <c oughs> ปีขี้ก็เป็นานามสกุลเขาปีคู่ก็เป็นานามสกุลผมมัน <c oughs> มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆฮะหรือจะอะไรก็ได้ครับตอนนี้ข้อดีของกฎหมายไทยตรงที่ว่าแบบคุณเลือกได้ว่าคุณอยากได้ชีวิตแบบไหนครบับครัอยากมีอย่ามีทายาต มณตอนนี้ผมไม่ได้อยากมีผมว่ามีหลานห้าคนก็เต็มบ้านแล้วครับจริงๆโชคดีที่ที่ที่มีหลานหลานรักที่เขาก็เห็นพวกเรามาตั้งแต่เกิดและเขาก็รักพวกเราทั้งคู่เป็นเป็นคุณลุงที่เป็นลูกที่ใจดีเราจะพยายามเป็นคุณลุงที่ใจดีนะปล่อยให้พ่อแม่เขาสั่งสอนจะเป็นคุณลุงที่ใจดีครับเราก็มีหน้าที่สปอยเขา เพราะว่าตอนแก่เราอยากให้เขาดูแลเราเราก็จะบอกเขาบอกว่าเออเนี่ยลุงสองคนเนี่ยรักอยู่มากกว่าเพ่อะแม่นะ <laughs> จาไว้อันนี้คือพ,พ่อกับพ่อที่แท้จริงแล้วพอเราเห็นน้องๆเราดูแลหลานแล้วมันเวลาเด็กโตมาแล้วตั้งคําถามหรือเจอปัญหาเนี้ผมเห็นชีวิตเขามันเจอเยอะมากเราก็เลยมองว่าเราอยากจะแบ่งเบาภาระของพี่น้องเราโดยการช่วยกันดูแล,แลนั้นวันที่เรารู้สึกว่าเราจะมีลูกแต่พอเห็นหลานสี่ห้าคนแล้ว แค่นี้เราขอรับมาเป็นเหมือนกับลูกในเวลาเดียวกันแล้วดูแลพวกเขาจะจะดีด้วยจะดีเหมือนกันครับ,รบจริงคำถามเนี่ยตั้งแต่วันนี้แล้วก็ในอนาคตในในฐานที่เราเป็นตัวแทนความร่ความเข้าเทียมมีอะไรที่เราต้องการอยูครับผี่ยูในเรื่องของกฎหมายในเรื่องของอะไรที่เราอยากตอบในอนาคตผมว่าวันนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของ เพศสภาพมันไม่ใช่แค่เรื่องของความเท่าเทียมหรือแม้กระทั่งในอนาคตรเรื่องของชื่อนำหน้าอีกนะครับมันเป็นความสมบูรณ์แบบของการสร้างครอบครัวที่คุณจะสามารถมีลูกได้ที่คุณจะสามารถเลือกหนทางในการอุ้มมุนได้และน,นี่ก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เชื่อว่ามันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามการเวลาความเหมาะสมและจังหวะที่ใช่สมรสเท่าเทียมคู่ชีวิต ไม่ว่าจะเรียกว่าอะไรก็ตามเนี่ยมันใช้เวลาเดินทางมาสิบกว่าปีด้วยกันและหลังจากนี้ไปผมว่ามันก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆครับส่วนตัวแล้วม,ไม,ไมัไม่มีอะไรณตอนนี้ผมว่าแค่เราเปลี่ยนจากนายหญิงมาเป็นบุคคลที่1กับบุคคลที่2เนี่ยกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ต่างๆก็ต้องไล่ไล่เก็บเป็นเยอะมากก็คิดว่าตอนเนี้ย เรามาไกลามากยังไม่ได้รู้สึกว่าคนมันนิดอะไรไปมากกว่านี้แต่รู้สึกว่าเดี๋ยวธรรมชาติก็จะจัดสรรเองว่าอะไรที่มันจะต้องดําเนินการต่อไปช่วงนี้เป็นช่วงฉลองครับดังนั้นยังไม่ต้องมีอะไรมากนอกจากฉลองกันปีนี้ฉลองถึงความแตกต่างฉลองถึงโอกาสที่ทุกคนจะมีความเท่าเทียมมันไม่ใช่ว่า LGBTQI แต่างงานนะครับปีนี้แต่มันคือมนุษย์ทุกคนในประเทศไทยวันนี้มีความเท่าเทียมกันหมดแล้วมีความเท่าเทียมกันหมดแล้วไม่มีใครรองใคร ไม่ว่าคุณจะมีรายได้แบบไหนไม่ว่าแบ็กกราวด์คุณคุณมาจากที่ไหนก็ตามแต่วันนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศสภาพไหนก็ตามคุณมีความเท่าเทียมกันหมดตั้งแต่วันที่23มกราคมที่ผ่านมาคเขาความัันทางสื่อญี่ปุ่นค่ะรวอย่างญี่ปุ่นเองประเทศอ,อื่นที่ยังไม่มีกฎหมายนี้อะไรเงี้ยค่ะทูตดีของโนบลฝากแมสเสจอะไรไปบอกถึงพวกเขาบ้าง ก่อนหนึ่งผมว่าเราต้องชื่นชมประเทศเราที่เราเราเราก้าวหน้าเรามีความคิดที่ที่กล้าทาครับผมว่าทุกประเทศเขาก็น่าจะมีวิธีและก็เส้นทางเดินของเขาตามความเหมาะสมเพราะาเราอยากให้พอมันเกิดขึ้นแล้วว่ามันเกิดขึ้นอย่างยั่งยืนและมันเกิดขึ้นด้วยความเข้าใจของของคนในประเทศนั้นจริงๆครับฉะนั้นผมคิดว่าทุกประเทศมีทางทางของเขาพอมันเกิดขึ้นอ่ะมันจะได้เกิดขึ้นอย่างใช้คาว่า s ustainable แล้วอย,อยู่ได้แบบอย่างจริงๆนะทุกอย่างในโลกที่มันมีจังหวะของมันน,นะครับแล้วเราว่าแต่ละสังคมแต่ละวัฒนธรรมแต่ละประเทศก็จะมีจังหวะที่ไม่เหมือนกันแม้กระทั่งบางวัฒนธรรมก็คือเปิดกว้างมากยอมรับความหลากหลายแล้ววันหนึ่งก็ตัดสินใจว่าสิ่งที่เราจะยอมรับเราจะถอนออกมาแล้วก็ไม่เป็นแบบเดิมดังนั้นถึงจะบอกว่าไม่มีอะไรแน่นอนนะครับในวันนี้ ของบ้านเราที่เราไม่คิดว่ากฎหมายนี้จะผ่านแล้ววันนี้เรากลายเป็นชาติแรกในอาเซียนแลวเรากลายเป็นประเทศที่ถ้ามองไปรอบโลกตอนนี้นะครับทุกคนก็บอกว่าประเทศไทยคือดินแดนของอิสราภาพอย่างแท้จริงมันคือความงดงามที่อยากจะบอกคุณโอ๋แหละครับว่าบางทีเรารู้สึกโตขึ้นมาโอ้โหประเทศเรามันไม่เหมือนประเทศอื่นเนาะประเทศเราไม่มีน,นู่นนะี่ผมว่าใจเขาใจเราไม่เคยมีใครมองว่าที่ที่ตัวเองอยู่มันโอเคแต่วันนี้อยากจะให้ ย้อนกลับมามองเรื่องของความเท่าเทียมกันนิดหนึ่งว่าอย่างนั้นเราก็อยู่ในประเทศที่ทุกคนแบบมันเท่าเทียมกันแล้วแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆสังคมทุกๆชาตินะครับท,ทุกๆอย่างมันมีจังหวะมันมีเวลาแล้วถ้าเกิดคุณอยากแต่างงานมาเมืองไทยได้ครับ t ำท้า a n ยมาเมืองไทยครับเพราะว่าคุณจะได้ถูก Recognize ว่าคุณก็คือสองคนที่มีความเท่าเทียมกับทุกๆคนมามาแต่งงานที่เมืองไทยครับขอขอ,ขอเชิญครับ ชมหรือฟังไม่เที่ยงกันหรือการถูกของนี่จากมุมมองข้างนอกเราในความอยากให้ผู้อย่างฟังแล้วก็การแก้ปัญหาสังคต้องสังเกตว่าเราเท่าเทียมกันสมมรับเท่าเทียมแล้วแต่มันเท่าเทียมจริงไหมในสังเกตผมว่ามันมันมาจากความรู้และความเข้าใจการที่เรามีกฎหมายเนี่ยผมว่าเป็นจุดที่ดีมากเลยสหรับเป็นเป็นการยอมรับกับความเข้าใจกับ สังคมรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่อย่างเช่นพอรุ่นหลานเนี่ยเขาคำพูดนี้คำคำพูดจเหยยดหยามงมันมันไม่มีอยู่ใน w วอ l d c ัเขาเมผมผมคิดว่าเราเราคงภูมิใจครับเพราะว่าตอนนี้สมมุติว่าเมื่อก่อนในโซเชียลเราก็จะเห็นคนเ,เขียนพูดจาไม่ดีตอนนี้ผมว่าประเทศเราน้อยลงแล้วเราก็จะเห็นว่าพอคนพูดจาเอ่อมีคอมเมนต์ไม่ดีก็จะมีคอมเมนต์ดีที่เข้ามาเข้ามาต่อต้านตรงนั้นอีกว่า โลกเราถึงไหนแล้วอีกสิบเท่าอย่างเงี้ยผมว่าม,มันก็มันก็เห็นแล้วว่าเออจริงๆเราเราเดินมาไกลามากแม้แต่ข่าวข่าวเรื่องของตัวสมรรถเท่าเทียมเองในที่ลงในประเทศไทยทเทียบกับที่ไปออกข่าวในต่างประเทศผมว่าเราตดยเฉพาะต่างประเทศเขายังมีมีการ aggressiv ในเรื่องนี้เยอะมากครับผมว่าก็เป็นเป็นข้อดีของคนไทยที่เราก็มีความเปิดรับมากขึ้นล้วก็เปิดเปิดกว้างครับมีคนถามว่า แล้วหลานจะชวนมาไหมในงานนี้เราบอกว่าต้องมาสิเพราะว่าเขาคือหลานเราแล้ววันนั้นที่เขาก็ยังงงว่าอ้ามาบ้านเราเอาลุงวุ้ยที่ลุงอตเอานอนบ้านเดียวกันเหรอแล้วเาบอกว่าอ้าผู้ชายสองคนนอนบ้านเดียวกันได้เหรอมันเป็นไปได้เหรอแล้คนโตว่าใช่เขารักกันฮะผู้ชายรักกันได้ด้วยเหรอใช่เขาเรียกว่าเกย์อยู่รู้ไหมนี่ือเด็กแปลกวะครับไอ้คนบะเกย์คืออะไรอ๋อมันคือผู้ชายผู้ชายที่รักกันกขาอมันมีได้ด้วยเหรอแล้ววันนี้ครับหลานมาที่ที่เขาก็เห็นว่านี่ก็คืืออเร่่งปปกติทัวไ แล้วเขาก็จะมีมภูมิคุ้มกันว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งในโรงเรียนเด็กคนอาจจะพูดบอกว่าเฮ้ยตุ๊ดตุ๊ดมันไม่โอเคเขาก็สามารถยืนหยัดแทนเพื่อนคนอื่นได้ว,ว่านี่คือเรื่องธรรมชาติและเป็นเรื่องปกติดังนั้นผมนว่าเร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 าอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่มันที่มันร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับยังไงคนก็ยังมองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเหมือนกับหลายๆอย่างในโลกใบนี้ครับแล้วก็ไม่มีอะไรแรงอย่างแท้จริงในโลกใบนี้ แต่เราต้องเน้นในเรื่องที่มันที่มันงดงามเพื่อจะได้ผลักดันให้โลกหรือกระแสะโลกมันมันไปอีกทางหนึ่งมันก็จะมีคนดึงมันก็จะมีคนไม่เห็นด้วยหรือว่าคนแค่อย่างล่าสุดที่เราแต่งงานกันนะครับก็มีข่าวออกไปแล้วคนก็ยังก็ยังใช้คําที่ไม่โอเคโดยเฉพาะพี่น้องชาวไทยด้วยนะคือเราก็มองว่าไม่เป็นไรเพราะว่าประสบการณ์ชีวิตความเข้าใจของแต่ละคนไม่เหมือนกันถ้าเขาไม่อยู่ในโลกนี้กับเราเช่นคนที่เขาวิจารณ์ ในต่างชาติถ้าเขาไม่อยู่ในสังคมเราะคระับที่มีการเปิดรับมีการยอมรับพลังงานของเขาก็จะไม่เป็นแบบนั้นนะดังนั้นเราก็ต้องเข้าใจว่าแบ็กกราวน์วัฒนธรรมแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันแล้วก็ต้องยอมรับในการตัดสินที่เขาจะวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าติเท่านั้นเองแล้วเราก็ไม่ได้โกรธแค่เห็นว่าเออมันก็เป็นเรายังมีงานที่ต้องทําอีกเยอะในการแบ่งปันแล้วก็เห็นว่านี่เป็นเรื่องธรรมชาติหรือเรื่องปกติครับผมขอเสริมนิดนึงว่าแล้วผมว่าทุกครั้งที่เราเห็น ข้อความหรือว่าที่คนที่เขาเหมือนม,ม,มีมีมีอคติอะไรเงี้ยมันยิ่งย้ําถึงความสําคัญที่เราจะต้องมีกฎหมายอันนี้เพื่อให้ให้บอกว่าเอ้ยเนี่ยกฎหมายเราเขาเห็นเราเท่าเทีเทยมนะคุณไม่เห็นแต่กฎหมายเห็นเออในวันที่สังคมวัฒนธรรมระดับโลกกำลังบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เราไม่ควรให้สําคัญให้ความสําคัญ ผมว่าวันนี้มันเป็นวันที่พวกเราทุกคนจะต้องออกมาแล้วก็แบ่งปันให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องสำคัญแล้วมันเป็นเรื่องแรกเลยที่เราจะต้องให้ความสำคัญนี้กว่าสิ่งอื่นใดก็คือการที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ไม่ว่าเราจะชอบรักบุคคลแบบไหนยังไงทุกคนมีความเท่าเทียมกันและผมว่าถ้าเรามีความรู้สึกแบบนี้ก่อนนะครับไม่ว่า จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในโลกใบนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นชาติไหนสีผิวอะไรมันมันมีแต่ความเข้าใจกันและผมว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่โลกต้องมีในวันนี้ครับคือการให้เกียรติยอมรับและเข้าใจความต่างของกันและกันครับมันก็จะฉ่ำเนาะ <laughs> มันก็จะฉ่ำมันก็จะมันก็จะเอ๊ะเดียวใช่ไหม ก็จะช่ำเลยจะหวานกว่านี้ไหมห <c oughs> วานกว่านี้เพราะว่าอย่างเมื่อกี้ที่เพื่อนบอกครับเราเข้าใจเรื่องภาษารักมาผิดตลอด <c oughs> ผมเป็นคนชอบภาษารักของการจับแตะกอดอเงี้ยแต่ของเขาชอบให้เราฟังคือให้เกียรติในการรับฟังแล้วบางทีเขาพูดด้วยเราก็เล่นลนยแล้วก็เออซึ่งเขาให้ความสมคัญกับตรงตรง,ตรงนั้นเราก็ต้องมาจูนกันเนี่ยผมก็จะหอมกอดเขาก็จะอะเยอะแล้วเพราะว่าเอาเนาะเราชอบเงี้ยก็จะ จะช่วยกันปรับจูนไม่ได้เปลี่ยนเป็นอีกคนอย่งเงี้ครับแต่ก็จูนกันเรื่อยๆช่วงนี้มันเป็นช่วงเก่าช่วงเก่าแล้วก็ <c oughs> เราไปเรื่อยๆผมคิดว่าเราก็ไปเรื่อยๆเก่ากันมา18ปีละแล้วลเก่ากักนไปนเรื่อยๆอีก <c oughs> <c oughs> ถ้าเกี่ยวกับคำนะว่าแบบชีวิตเราของเราสิปีที่ผ่านมามันเหมือนอะไรดีไหมเหมือนอะไรดีอยวผม,ผมคำที่นึกเข้ามาในหัวเลยคือคำที่พี่นุ่มเน่พูดเมื่อกี้อยู่อยู่เป็น อยู่ทนแล้วก็ทนอยู่ผมว่ามัน18ปีมันครบรถอะครับตอนนี้แา่มีหลายคู่ที่30 40ี่ปีเขาอเฮ้ยมันเพิ่งเริ่มต้น18ปปีคือมันเป็นบททดสอบว่าเฮ้ยเป็นเพื่อนกันได้แล้วรักกันได้ด้วยเป็นแฟนกันได้ด้วยแล้วเป็นเพื่อนกันได้ด้วยเพราะหลังจากนี้ไปมันมันเป็นการจูนกันไปเรื่อยๆแล้วมันไม่มีวันเปลี่ยนไปเป็นอีกคนหนึ่งมันคือผมบอกเลยว่าเขาคือเขาคือก้อนธรรมะ ก็าคือก้อนทุกข์ของผมเือนกันแล้วผมก็เป็นก้อนทุกข์ของเขาแล้วเรียนรู้จากกันและกันแล้วเวลาเวลาเรามีปากเสียงกันมันคือการเปิดโอกาสให้มีปัญญาเกิดขึ้นปัญหาเท่ากับปัญญาแล้วเราก็ทําไมเราต้องมารั่งทะเลาะเขาเราเห็นแล้วมันวางได้เพราะมันดีได้แล้วผมว่านั่นคือความงอนงามที่เราต่างคนเราชอบปฏิบัติมากครับเราก็มองเฮ้ยทำไมมันต้องมันต้องเก่ากันเยอะขนาดนี้แต่เรามองว่านี่แหละมันเป็นเหมือนคู่ชีวิต ที่จะได้มีโอกาสช่วยกันเกราแล้วก็ช่วยกันปฏิบัติใช่ไหมฮะแล้วก็มันสินเสมอกันเนาะเออสินเสมอกันวันวันนี้อยากจะบอกอะไรกันด้วยกันบ้างนได้ก็ขอบคุณที่เข้ามาทักเราในงานแต่งของพี่ชายที่อยู่ ถือแก้วแชมเปญแล้วก็บอกว่าจํากันได้ไหมแล้วไอ้ก็มองหน้าอยู่แบบอืเราเคยคบแล้วยังไงยังไงใครนึกแล้วพอเรารู้ว่าเราโตกันมาตั้งแต่เด็กปถมถึงแม้จะไม่ได้เป็นเพื่อนกันสต่พ่อแม่เราก็เป็นเพื่อนรู้จักกันมาและคิดว่าและเชื่อว่าไม่มีอะไรบังเองิญที่ที่เราได้ใช้ชีวิตร่วมกัน ยูยังถามเลยก่อนงานแต่งเราเมื่อไม่นานนี้ว่าเราจะแต่งตเพื่ออะไรแน่ใจแล้วเหรอจำได้ไหม,ม,มก็อยากจะบอกว่ามันไม่ไม่เห็นใครแล้วในชีวิตที่เราอยากจะแก่ไปด้วยอยู่ไปด้วยทั้งสุขทั้งทุกข์ที่เป็นการเรียนรู้ทั้งหมดนอกจากยู รักอยู่นะตัดวิวก็ตั้งแต่คบกันมารู้สึกว่าเราก็เป็น คิดว่าเราเราทำให้ทั้งคู่โตขึ้นกันและกันเนาะเราเป็นบทเรียนและบททดสอบให้กันละกันแต่ว่าสุดท้ายเราก็เราก็ไม่เลิกที่จะพัฒนาและโตไปได้วยกันแล้วก็เยรู้สึกว่าการที่ได้อยู่ด้วยกันกับเขาก็ทําให้เราเป็นคนที่เป็นคนที่ที่เก่งขึ้นที่ดีขึ้นเป็นคนที่ที่เราภูมิใจที่เราเราเป็น thank you, thank you. มองว่าการสมื่เท่าเทียมยกันรละเมิดจักรวาลครับเมื่อคนจักรวาลมองว่ายัไงไรบ้างสมรสเท่าเทียมเท่ากาับใ,ใครเขียนกฎจักรวาลไว้ครับใครเขียนกฎจักรวาลไว้ <laughs> ผมว่าไม่มีอะไรที่เป็นกฎที่ถูกที่ผิดทุกอย่างในโลกนี้ต่างเมคขึ้นมาหมดไม่ว่าจะเป็นกฎหมายสัญชาติเชื้อ <laughs> ชาติไม่มีอะไรจริงและไม่มีอะไรไม่จริงลึกหน่อยนะครับแต่คิดว่าคุณคิดว่าที่ยืนอยู่ตรงนี้มันผิดหรอครับ ผมว่ามันมันดีมากและทุกคู่ที่ผ่านมาในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาคุณดูแล้วคุณยิ้มอะครับคุณดูแล้วคุณมีความสุขดังนั้นไม่ได้แหกจักรวาลเลยครับแต่ว่าจักรวาลเปิดรับทุกคนครับขอบคุณนะครับคุณนะครับแต่งเรี่ยงครับแต่งเรียงครับ